สวัสดีครับคลิปนี้เราจะให้มาดูแกะดูเรื่องปั๊มน้ำ City แจ๊ส GD นะครับผม ตัว IDSI ตัว VTEC ตัวเดียวกันนะครับ อันนี้มาให้ดูว่า ใบพัด ทำมาจากอะไรนะครับ อันนี้ เป็นของแท้พัดแท้ติดรถเลย เป็นใบพัดพลาสติกนะครับ ไม่ใช่โลหะ ยืนยันได้เลยหมดห่วงเรื่องสนิมกัดกินใบผุกร่อนนะครับผมทำให้น้ำไม่วน ตัดปัญหาไปเลยดูแลอย่างเดียวคือซีลนะครับผมหรือโอลิงที่อยู่ตรงร่อง ของปั๊มน้ำแล้วก็ที่ระหว่างประกบเครื่องยนต์นะครับผม เคสนี้ที่แกะออกมาคือ มีการซึมหรือรั่วซึมนะครับผมระหว่างซีลโอลิงกับตัวเครื่องมีน้ำมีคราบเขียว เอานิ้วไปป้ายออกปรากฏว่าใช่น้ำนะครับผม อันนี้ แป้นผู้เล่ที่ต่อสายพานเพื่อไปหมุนปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็แสดงแตง